เอาละครับผมมาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย สวัสดีครับก่อนนะครับผม เมื่อกี้นี้มันอาจจะเบลอเบลอไปหน่อยนะครับผม เบลอเบลอมันมองแมวนะครับแมวมันนอนอยู่ข้างๆนี่ พวน เมากล่องในเด้อครับ มา มาเจอกันครับอันนี้ก็ พักผ่อนอาบน้ำเตรียมตัวจะนอนแล้วครับก็เลยมาลงให้จักหน่อยก่อนครับผม กับแนวทางฮานอย ตัวเลขฮานอยของเฮาเนาะ กะมื้อนี้กะ โอเคอยู่ครับโอเคอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ เฮาก็ได้มาลง ไว้ให้คือเก่าแล้วครับกับแนวทาง กับตัวเลขของทั้งช่องเฮา กะ อ่าก็ตอนก่อนอื่นเฮาก็เว้าไว้ก่อนนะครับ เลขมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเนาะอันนี้ก็คือว่าเป็นแนวทางนะครับแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง ถ้าผู้ใดมีบ่มีตัวเลขก็เข้ามารับชมแล้วนำตัวเลขของเฮาไปได้เด้อครับ เป็นแนวทาง มาพบพ้อเจอหน้าเจอตากันคือเก่าแล้วครับผมครับ มื้ออื่น มื้ออื่นมันเป็นวันจันทร์นำเด้อครับวันจันทร์จะมีหวยลาวเฮาก็จะ ลงหวยลาวบวกฮานอยไปเลยเด้อครับอัตโนมัติเนาะ ฮา เน้นไปทั้งลาว ลาวเวียงจันทน์ลาวพัฒนา ออกสองทุ่มมันละครับ สองทุ่มครึ่งเนาะ มา มาคุยเรื่องตัวเลขกันจักหน่อยครับ ฮานอยพิเศษ หมู่บ้านนี้เฮาลงให้ก็คือว่า เด่นมีสองตัวก็คือหนึ่งกับสี่เด้อครับเนาะเฮาลงให้ ฮานอยพิเศษออกหกหกสาม มันออกตัวหย่อนเฮาเบิดเลยเนาะ หกหกสามกับหกสองครับ ล่างเนาะ หลุดไปครับเฮาบ่ได้เจาะหกเนาะเมื่อวานนี้มันมีหก ส่วนฮานอยปกติออก ห้าสี่หก สี่หกเฮาก็บ่ได้เจาะครับ ตัวเจาะเฮาบ่มีสี่หก เฮามีห้าหก แต่เฮาก็บ่ได้มันบ่ได้มาสี่มันมาคั่นกลางเนาะครับ เฮาให้ตัวกันคือห้าหกอะครับ ส่วนข้างล่างออกสามหนึ่ง ของเฮาจะเจาะ ตัวเจาะเฮาเป็น หนึ่งสามนะครับ เขาอยู่เนาะ เขาล่างครับ ส่วน วี ไอ พี ออกหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้านี่มันก็มาข้างหน้าเนาะ ถ้าหนึ่งห้ามาข้างหลังเฮาก็โอเคเข้าอีกแต่ว่า ข้างล่างออกแปดสองแปดเจ็ด แต่ว่าทางช่องเฮาก็ แนะนำให้หยุดนะครับถ้าเข้าแล้วเนาะบ่อยากให้เล่นหลายเพราะว่า เฮาก็บ่สามารถรู้ว่ามันจะออกอีหยังอีกครับ ถ้ามันเข้าแล้วก็ให้พอครับหยุดพอเนาะ แนวทางของทางช่องครับ แนะนำให้หยุดให้เป็นเด้อครับหยุดต้องหยุดให้เป็นนะครับผม ไม่ต้องเล่นหลายน้อยครับ เอาพอได้รุ่นไปมือๆนะครับ มา มาต่อกันเดี๋ยว แจกยี่กีกันก่อนครับ ยี่กี บวกล่าหุ้นมืออื่นเนาะถ้าพูดก็ลงไว้เป็นแนวทางซื่อๆเลยเนาะประมาณนี้ครับ ยี่กีบวกล่าหุ้น ให้สี่ กับเก้าครับมืออื่นวันจันทร์ เด่นตัวของเฮาก็มีสองตัวให้สี่กับเก้า แต่ยี่กีก็จับสองตัวหลุดล่างจับสองตัวหลุดบนประมาณนี้ครับเพื่อการหลุดเนาะ ถ้าล่าหุ้นนี่ก็ เอาตัวเดียวหลุดอะครับ คิดว่ามักตัวใดก็จัดไปครับ มักสี่ก็หลุดสี่ครับมักเก้าก็หลุดเก้าไปครับ ล่าหุ้น มา มาต่อกันครับกับ แนวทางฮานอยประจำงวดวันที่ยี่สิบแปดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามวันจันทร์มื้ออื่นครับ ลาวบวกฮานอยครับ มาครับ มื้ออื่น คำนวณได้ ตัวเด่นเฮาให้ตัวเด่นเฮามีสองตัวก็คือเก้า เก้ากับห้ามื้ออื่นครับคำนวณได้เก้ากับห้าเด้อครับ เก้าตัวเน้นเฮา ตัวเน้นเฮาเก้าให้เก้าสี่ แล้วก็เก้าเจ็ดครับ ตัวเน้นตัวแดง แล้วก็เก้าจับคู่มากก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหก ตัวกันเฮาให้ สองเจ็ด เก้าสี่เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าหกสองเจ็ดเด้อครับตัวเลขของ ตัว เด่นเฮาเป็นเก่าเฮาคำนวณได้จับคู่มาได้แบบนี้เด้อครับ ถ้าผู้ใดมักกะจัดไปครับ ถ้าผู้ใดมักแนวทางของทั้งช่องเฮาเนาะ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดไลค์มักในตัวเลขกะให้กำลังใจกันไปครับ มา มาต่อกันเลยครับกับ ห้าข้าวนี้เป็นห้า ห้าจับคู่มาก็จะมี ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ตัวกันของหาครับ ตัวกันของหาให้ สามสี่ กับ สี่สี่ แม่นบ่เนาะ แป๊บนึงนะครับ คิดว่า คิดว่าสี่ศูนย์นะครับ หรือว่าจะติดเบิ้ลไว้ตัวหนึ่งบ่ครับหรือว่าจังไหนครับมันสองจิตสองใจระหว่างสี่ศูนย์กับสี่สี่ครับ เพราะว่าได้ไปวงกลมไว้สี่ศูนย์ เอาครับจัดไปมักตัวใดเนาะ มาจับสามตัวเลยครับ สามตัวให้สี่เก้าสี่ เจ็ดเก้าสี่ ห้าเก้าเจ็ด อีกตัวหนึ่งครับ หนึ่งห้าหก นี่แหละครับผม การคำนวณของเฮา มาจากไหนเนาะเนาะมืออื่นเนาะ มันมีหวยลาวนี่แหละครับมาจากไหนเนาะมันจะออกแบบใดเนาะ เง่าไปหวยลาวเลยเด้อครับ วันใจว่าข้างล่างนี่ ตกลงเอาตัวใดนี่ครับระหว่างสี่ศูนย์กับ สี่สี่ แต่เฮาก็ได้เฮ็ดตัวแดงตัวตัวนั้นไว้ก็คือว่าห้าสามห้าสี่ห้าหก สามสี่สี่สี่เอานี่แหละครับผม แนวทางนะครับแนวทางของทางช่องเฮาเนาะฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามไว้ครับกดกระดิ่งไว้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับผม